ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับช่องน้องแทนอีอีกันอีกครั้งเนาะ ซึ่งวันนี้อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง <laughs> อยู่ในเกม Roblox เนาะ ซึ่งวันนี้ก็คือจะมาเล่น map Specter หนึ่ง เออ นานๆทีจะอ่านชื่อ map ออกนะจ๊ะ บอกเลยว่าหายาก ไม่ใช่หรอกเขามีภาษาไทยเขียนให้อยู่ มาถึงอย่างแรกก็คือหยิบไฟฉายก่อนนะจ๊ะ อ๋ออยู่นี่ อืม โอเค แล้วก็ เอ้า หยิบผิดค่ะ ไม่ได้หยิบแท็บเล็ตเพื่อการศึกษา แล้วก็หยิบกล้องด้วย เขียนภาษาไทยเกมนี้ไม่ได้ดูดิ รถกระบะ ดอกกล้องบนรถกระบะเหรอ เออ แล้วเก็บกุญแจมาด้วยเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้นะจ๊ะ เอ๊ะ ไม่เอากล้องดีกว่า หรือจะเอาดีวะ ไม่รู้ เอานั่นแหละไป เราต้องใช้เวลาแบบคุ้มค่าหน่อย เพราะว่าเรามีเวลาสองนาที ผีก็คือจะไม่ออก สองนาทีนี้จะเป็นสองนาทีที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิตของเรา อีดอก สองนาทีที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิต อันนี้คือปลอดภัยจริงใช่ไหม สองนาทีที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิต ตายเถอะ สองนาทีไม่มีจริง บ้านหลังนี้ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่า มืดตึ๊บเชีย แต่อุณหภูมินี่รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะต่ำนะ แต่ต่ำไม่สุดอ่ะ เออ ต่ำไม่สุด อุ้ย โอเค สามองศา ชัดเจนจ้ะ ต่ำสุด แต่ยังไม่ติดลบนะ โอเค แล้วก็มีโกโก้ด้วยนี่ เก็บโกโก้ก่อน โกโก้หรือชาดำเนี่ย ก็ตั้งกล้องไว้นี่แอบดูผี ไม่ให้ความเป็นส่วนตัวกับผีเลย นะ อุ้ย เฮ้ย อะไรอะปิดไฟไล่ทำไมอะ ก็แค่ไม่ให้ความส่วนตัวนิดหน่อยก็ปิดไฟไล่เลยเหรอ ป่วยแบแหลกอย่ามาจริงหิงจองฮองไปโว้ไปเว่แถวนี้นะคะ ปิดไฟแล้วก็มันลำบากฉันเนี่ยต้องมานั่งเปิดให้ ปิดก็ปิดดวงเดียวไม่ได้ปิดทั้งบ้านทำไมก่อน นี่ต้องมานั่งเปิดใหม่อีก เอาเข้าไป อันนี้อ่านหนังสือบ้างนะจะได้ฉลาดบ้าง นี่ อี เอฟ เอฟ ด้วย สององศา เอ้ยไม่ใช่ สององศา จะว่าตาย สองขีด เอาวางมันดีๆสิ บ้านเอียงอันเนี้ย อยู่บนเขาหรือเปล่า เออ เดี๋ยวไปเอาของมาใหม่ดีกว่า ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ยังต้องมาคุยภาษาอังกฤษกับผีอีก สปีกไทยเป็นไหมล่ะ เออ ดีนะ ดีนะ แบบมีแป้นพิมพ์คอยช่วยอยู่ Where are you ใช่ป่าวะ อ่านว่า Where are you ปะเนี่ย ไม่รู้ว่า อ่านออกไหมล่ะผี หรือผีไม่มีการศึกษา เออ คือต้องเอาแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาให้ผีหรือเปล่า ทำไมผีจะแบบเข้าใจภาษามนุษย์มนาไหนเรามาดู quest ซิทำอะไรเสร็จแล้วบ้าง หาน้ำสกปรก เออ บันทึก มีใครบางคนเป็นพยานเหตุการณ์ผี ไม่ต้องใครบางคนหรอก ก็คนที่อ่านนี่แหละโดนเนี่ย เดี๋ยวดูกล้องสิ โหเขียวอือเชีย เดี๋ยวต้องเอาไอ้แท็บเล็ตนี้ให้ผีอีก จะได้แบบศึกษาเล่าเรียนได้รู้เรื่อง เออ จะได้คุยคุยกันได้เนาะ Where are you มาสิบล้านรอบแล้วจ้า อุ้ย แหมปิดไฟอีก น่าเกลียดจริงๆเลยผีสมัยนี้ แล้วปิดก็คือปิดทางบ้านอีกแล้ว โอ้ย ลำบากคนจริงๆเลยนะมานั่งเปิดได้อีก คุยเสียงอะไรเสียงเสียงอะไรเสียงหนังสือหนังสือ อ๋อ ให้ทำเล็บการศึกษาแล้วเขียนมาเป็นยึกยือ เป็นการสื่อสารแบบเวอร์ชันเด็กอนุบาลเหรอโอ้ยผีเด็กอนุบาลผีเด็กปะวะเออผีเด็กหรือเปล่า เรามาเขียนกันก่อนตอนนี้เราได้แล้วหนึ่ง หนึ่งก็คือกำลังเขียนนะโหภาษาไทยเกมนี้สุดยอดจริงๆเลย แต่ฉันต้องมานั่งคุยกับเด็กอีก <coughs> แวะอุ๊ย ปิดไฟเลยผีเด็ก เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะลายนิ้วมือวาย ลายนิ้วมือเออคือมันหาไม่เจออีกอย่างหนึ่งอ่ะอุ๊ยปิดไฟทางบ้านอีกแล้ว เด็กนี่ ขยันปิดจริงๆเลยอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะอย่าปิดอีกนะปิดอีกโดนแน่อะ โอ้โหมันน่าเกลียดจริงเลยเปิดปุ๊บปิดปั๊บอือหือ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะไม่อยู่เลยนะทำตัวอย่างนี้จะไม่อยู่เป็นเพื่อนเล่นแหละจะออกจากบ้านหลังนี้ แกตอนนี้คือหาไม่เจอจริง คือขอดูมีผู้ปกครองกับอะไรวิญญาณปกครองปกครองกับวิญญาณนะวิญญาณในไหวนี้เป็นผีเด็กต้องเป็นวิญญาณสิผู้ปกครองได้ไงล่ะ เออ ดูกล้องก่อนดูก่อน ไม่สนใจแล้วไปดีกว่า นะไม่รู้ว่าจะตอบถูกหรือเปล่าคือแบบ อืม มาเป็นผู้ปกครองกับวิญญาณอ่ะมันจะเป็นอะไรได้เดี๋ยว เดี๋ยวดูซิ มันคืออะไร เฮ้ย go is go where อะอะไรอะ spirit เหรออ่านว่า spirit หรือว่าอะไรอะ คือมันมีวิญญาณวิญญาณอ่านว่า spirit ใช่ไหมกับอะไรผู้ปกครองอ่านว่าอะไรวะ โอ้ยไม่รู้ว่าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอะ นี่แหละการไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คือมีประมาณนี้แหละนะก็คือแบบ ขอโทษที่ฟังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคนเออเน้นเล่นไม่เน้นตอบอะไรประมาณนี้ นะซึ่งก็คือลงวันเป็นวันแล้วละจ้าเออได้ในที่สุดก็ได้ลงวันเป็นวัน นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายเออบ๊ายบาย